โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ การใช้นะครับ Report นะครับ Report ของระบบการลานะครับ ซึ่งเป็น Report ที่มีความ ครอบคลุมนะครับ การบริหารการลาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้บุคลากรนะครับ หรือ ผู้ที่ดูแลเรื่องการลา เขาก็สามารถมองเห็นข้อมูลนะครับ ได้ ทั้งหมดในเรื่องของการบริหารการลานะครับสำหรับแต่ละคนก็จะมองเห็นของเขาได้สามารถล็อกอินเข้าไปครับด้วย user ของท่านนะครับ และท่านก็จะพบหน้าตาที่อันน่าประหลาดใจนะครับ ก็คือมีโปรแกรมนะครับด้านซ้ายนะครับโปรแกรมมากมายนะครับ หาดูนะครับ ถ้าพูด ถึงการลาเข้าไปที่ข้อ2ครับระบบการลาคลิกเข้าไปนะครับ เราจะไปดูนะครับ ข้อมูลการลานะครับที่เราได้ทำไว้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าที่เราเอาไว้ใช้ลานะครับ ก็เดี๋ยวค่อย ดูในคลิปถัดไปนะครับ หรือคลิปก่อนหน้าก็ได้แสดงวิธีการลาไปแล้วนะครับมาที่ Report นะครับ Report มีเยอะมากมายนะครับ Report ที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ก็มาถึงระดับของ4 5 6 7 Report แล้วนะครับ เนี่ย เรามาดูนะครับ การลาต่างๆนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการดูว่าการลานะครับ การลาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นราย อะไรดี ราย นะครับรายตำแหน่งแล้วกันนะครับ เรามาดูรายตำแหน่งครับเราต้องการดูข้าราชการนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ผมปิดชื่อก่อนนะครับ ปุ๊บปุ๊บนะครับ กดประมวลผลนะครับ สมมติว่าผมต้องการดูตั้งแต่วันที่1นะครับกุมภาพันธ์ถึงปัจจุบันกดค้นหาครับ กระบวนการก็คือ เราสามารถดูเป็นแยกเป็นประเภทของบุคลากรนะครับ ที่เราบอกไว้ตอนต้นนะครับ มันก็จะทำการซัมมาให้เลยนะครับ ตามวันที่เราเลือก ที่จะนำมาแสดงเนาะแล้วก็ตามประเภทของบุคลากรโอเคนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งข้าราชการนะครับ ก็จะมีต่อพ่วงท้ายด้วยชำนาญการชำนาญงาน อะไรต่างๆนานาปฏิบัติการนะครับ เห็นไหมครับ ชื่อเขาอยู่เนี่ยเราก็สามารถไปทำต่อได้ครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เรา ทำ report ได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นพิมพ์ออกรายงานหรือส่งออกเสียไปใช้งานได้เลยนะครับโอเคปะ ทั้ง 12 ลาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่คือ ลานะครับที่เราได้ทำเพิ่มเติมมากมายก่ายกองเลยนะครับ ทีนี้ มุกต่างๆของแต่ละองค์กรที่ให้มาและของแต่ละ เจ้าที่แต่ละโรงพยาบาลครับ10โรงพยาบาลที่ให้มาก็เราก็มาประมวลผลเพื่อให้มันใช้งานได้ดีที่สุดนะครับโอเคเปล่านะครับทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ เราสามารถแยกได้เลยนะครับว่าการลานั้นนะครับ การลานั้นเราสามารถ แสดงเฉพาะผู้ที่ลานะครับอย่างเช่นว่าเฉพาะแสดงทุกคนหรือแสดงเฉพาะผู้ที่มีการลาได้นะครับ กดประมวลผลปุ๊บ ผมปิดชื่อแล้วนะครับ ก็แสดงมันก็จะไปประมวลผลว่าในการลานั้น เอาเฉพาะคนที่ลามาแสดงพอแล้วนะครับ ว่าในโรงพยาบาลเรามี 200-300 คน 500 600 คนนะครับ มันมีเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะต้องการเฉพาะคนที่ลานะครับ ในวันนั้นออกมานะครับ ในวันนั้นก็คือวันที่เราเลือกตั้งแต่ วันที่เริ่มต้นถึงวันที่สิ้นสุดนะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่านะครับ เราจะเอาข้อมูลของบุคลากรที่ทำงานอยู่ปัจจุบัน ลาออกไปแล้วเพื่อราชการมาแสดงก็ได้นะครับ โดยการเลือกตรง combo box ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ รอสัก 3 วันนะครับ มันก็จะออกมาให้นะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ผ่านไปแล้ว มันก็จะออกข้อมูลนะครับ แยกตามกลุ่มงานเลยนะ ว่ากลุ่มงานนี้นะครับ ชื่อเนี้ย ชื่อเนี้ยนะครับ ที่เคยลา มีใครลามาบ้างนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถทำการ ดูได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราเลือกตรงนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดที่ลานะ ถ้าทั้งหมดทุกคนก็อยู่ข้างบนแล้ว ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าประเภทบุคคลนะครับ ที่ทำงานปกติศึกษาต่อนะครับ ถ้าไม่เลือกมันก็จะเอามาทุก status ครับ โอเคละนี่คือเบื้องต้นสำหรับการทำ report นะครับ ที่เราสามารถตอบโจทย์กับ องค์กรได้เลยนะครับ มีการพิมพ์ report ต่างๆนะครับ ให้เราได้อัตโนมัติเลยนะครับ ลองศึกษาแล้วก็เล่นดูนะครับสำหรับ องค์กรไหนที่ใช้งานแล้วนะครับ รายงานต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยความฉลาดก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อย การลาทุกครั้งก็ส่ง ข้อความแจ้งเตือนทางมือถือ ไม่ว่าจะเป็น Line นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Cloud GCM นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ Facebook ก็ส่ง Input ในส่วนของ ข้อความต่างๆเข้าไปในมือถือได้เลยนะครับ โดยเป็นการโต้ตอบกันอัตโนมัติแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ยาวไปมากแล้ว เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปกับความสนุกของการคลิกปุ่มเดียวรู้เรื่องของระบบบริหารองค์กรที่ชื่อว่า HOSPITAL Office และเจอกันสวัสดีครับ